ประกาศผลแล้ว ตู่ นันทิดาได้เป็นนายก อบจ.หญิงคนแรกของสมุทรปราการ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เจ้าหน้าที่คณะกรรมการการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ได้นำคะแนนผลการเลือกตั้งนายก อบจ.สมุทรปราการ อย่างไม่เป็นทางการขึ้นประกาศบนกระดานบอร์ด ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าของสำนักงานอบจ.สมุทรปราการ โดยผลการเลือกตั้งปรากฏว่า นางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งของกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า ได้คะแนนรวม สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่ คะแนน มาเป็นอันดับหนึ่ง นายรัชชานนท์ทองอาราม ผู้สมัครหมายเลขสองในนามอิสระ ได้คะแนน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าสิบเจ็ด คะแนน มาเป็นอันดับสอง นายนำพล คารมปาด ผู้สมัครหมายเลขสาม ในนามอิสระ ได้คะแนนรวม สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง คะแนน มาเป็นอันดับห้า นายอำนวย รัศมิทัศน์ ผู้สมัครหมายเลขสี่ ในนามกลุ่มรวมพลังสมุทรปราการ ได้คะแนนรวม ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบสอง คะแนน มาเป็นอันดับสี่ และนายทัชชัย เมตโต ผู้สมัครหมายเลขห้า ในนามของคณะก้าวหน้า ได้คะแนนรวม เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คะแนน มาเป็นอันดับที่สาม ซึ่งจากผลคะแนนการเลือกตั้ง ทำให้นางสาวนันทิดาแก้วบัวสายได้รับเลือกเป็นนายก อบจ.หญิงคนแรกของจังหวัดสมุทรปราการ ด้วยคะแนนที่ทิ้งห่างจากผู้สมัครรายอื่นๆกว่า สองแสน คะแนน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอท คอม